ครับ สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ติดคลองน้ำนะครับเป็นคลองน้ำฝนนะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่ดินพร้อมสวนนะครับพร้อมที่พักคนงาน ทั้งหมด17ไร่นะครับ16ไร่กว่าเกือบ17ไร่นะครับ พร้อมสวนนะครับ16ไร่โฉนดขุดแดงที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางนี้นะครับกำลังจะ เทลาดยางนะครับลักษณะแบบนี้ ที่ดินเป็นส่วนขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ นะครับ ยกแปลงนะครับค่ายกแปลง5 ล้านบาทนะครับ5 ล้านบาท ราคาตรงกับเจ้าของเลยนะครับ อันนี้ก็ไปตำบลทะเลบกนะครับอยู่ สระกระโจมนะครับที่ดินอยู่ในเขตตำบลสระกระโจม มีรั้วล้อม รอบขอบชิดนะครับมี บ่อน้ำในแปลงที่ดินนะครับนี่บ้านพักคนงานนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย เป็นส่วนผสมนะครับมะม่วงขนุน และต้นไม้ ก็คือเป็นต้นไม้พวก ไม้พยุงไม้สักไม้ยูคาไม้มะฮอกกานี มะม่วงขนุนนะครับ หลากหลายนะครับเป็นส่วนผสมผสานนะครับ เหมาะกับ พักผ่อน นะครับที่ดินนี้อยู่ เขตตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี น้ำนะครับน้ำก็ เดินสายสปริงเกอร์นะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย เดินสายสปริงเกอร์ ในแปลงที่ดินนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ มีคนช่วยดูแลนะครับมีคนดูแลในส่วน นี้เป็นลักษณะเป็นส่วนผสมส่วนกล้วยนะครับขนุน หลากหลายชนิดนะครับ ขนุนก็จะมี เก็บเกี่ยวได้บ้างแล้วนะครับ มะม่วง ดกมากเลยเราต้องมาแต่งกิ่งเอาหน่อย นี่คือในส่วนของแปลงที่ดินนะครับ16ไร่เกือบเกือบ17ไร่5 ล้านบาทโฉนดขุดแดง ทุนท่านใดนะครับอยู่ในงบของท่านมาได้เลย อากาศดีแน่นอนนะครับมาสร้างบ้านทำ ที่อยู่อาศัยนะครับอยู่ในนี้ได้เลย ทำโคกน่องนา ที่พักผ่อน นี่คือต้นไม้นะครับโตหมดแล้วนะครับ ไฟฟ้ามีในแปลงที่ดิน ตอนนั้นนะครับคือที่พักผ่อน เดินทางมาพักผ่อนนะครับเนี่ย ตรงนู้นก็คือบ่อเสมิร์ดนะครับเนี่ยบ่อเสมิร์ดนะครับ ตรงนี้คือห้องน้ำนะครับคือห้องน้ำของ ผู้ที่มาเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ ที่สวยมากเลยนะครับลักษณะ ที่ดินของแปลงนี้ น่าอยู่น่าอาศัยนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย ปลูกผลไม้งอกงามแน่นอน บ่อน้ำบาดาลนะครับขุดเพียงแค่20 เมตรนะครับ20 เมตร ลงท่อไปแค่5 ท่อนนะครับ ที่ดินสวยมากเลยนะครับมาดูมาห้ามาชมก็ได้ นี่ มีไผ่มีอะไรต้นไม้สวยงามเยอะ นี่ต้นมะขามนะครับมะขามฝักใหญ่ นี่คือต้นขนุน ต้นกล้วยผสมผสานนะครับ เป็นส่วนผสมผสานนะครับลักษณะแบบนี้เลย นี่คือต้นสักนะครับนี่คือต้นสัก อยู่ในตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เอาด้านท้ายแปลงนะครับมีบ่อซ่องลูกนะครับเป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับมาเที่ยวมาชม16 ไร่เกือบ17 ไร่นะครับ5 ล้านบาท ที่สวยมากเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะ